สวัสดีครับสวย ขอเบอร์ได้ไหมครับ
สวัสดีครับทุกคน ผมนินจาเอง ชื่อจริงคือเตชินท์ แพงป้อง ตอนนี้นะครับผมก็เรียนอยู่ที่สาขาจิตวิทยา คณะสังคมศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ ผมเป็นคนตลกเฮฮา ยิ่งโดยเฉพาะตอนอยู่กับเพื่อน ผมก็จะทำตัวตลกมาก ไหม
อ๋อไล่กัญชาไล่กัญชาไล่ทีนี้ เออแล้ว
ผมจะไปทิเบตอยู่บ่อยๆ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปเพราะว่าขี้เกียจ ผมชอบออกไปเที่ยว ไม่ค่อยจะอยู่บ้านหรอก ตอนเที่ยวก็จะมีถ่ายรูปบ้างตามลมนะครับ ผมชอบฟังเพลงมาก พอโตขึ้นกับมีตังค์หน่อย ก็จะไปฟังคอนเสิร์ตฟินๆ แล้วก็เล่นกีตาร์เป็นนิดหน่อยครับ เวลาว่างก็จะนั่งเล่นเกม แต่ก็ไม่เก่งเท่าคนอื่นเขาหรอก ผมอยากเป็นมิตรกับแมวทุกตัวบนโลก ก็เลยตามถ่ายตามนิ่ง มีขนมก็จะแบ่งให้บ้าง ผมชอบเข็มครับ ผมเลยไปเจาะคิ้วแล้วก็เจาะปากด้วย ฟินฟินฟิน จบแล้วครับ